จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 188 บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น เจ้าไปพบโอโซท่านนั้นที่ใดหรือหลานให้เอ่ยถาม คนเมื่อ100,000 ปีก่อนยังมีชีวิตอยู่ย่อมต้องไม่ธรรมดาแน่ ผู้ฉะนั้นไม่อยู่แล้วหลังจากมอบสิ่งของนี้ให้ข้าข้าก็เหาะขึ้นสวรรค์ไปแล้ว หลัวซิวกล่าวพลางแสดงท่าทางเลียนแบบที่ไปจือเซียนฉีกมิติหอบเหินขึ้นสู่สวรรค์ในวันนั้น พร้อมทั้งกรีดแหวกอากาศออก ซึ่งทำให้เหล่าผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นต่างเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เดิมทีแล้ว ข้าตั้งใจจะมอบสิ่งนี้ให้แก่ทุกท่านในวันนี้ แต่ใครจะคาดคิดว่ากลับเกิดเรื่องขึ้นเสียก่อน แม้พวกท่านจะไม่ได้เคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกรของข้า แต่การได้รับของสิ่งนี้ไปก็นับว่าไม่เร็วเลยทีเดียว บางทีภายในนี้อาจมีสิ่งที่ปรมาจารย์ของท่านทิ้งไว้ให้ก็ได้ นั่นต่างหากล่ะที่เป็นของพวกท่านบำเพ็ญแล้วย่อมสบายใจ ตอนนี้พวกท่านอย่ามัวคิดถึงแต่เคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกรของข้าอยู่เลยหลัวซิว กล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม ของของตนเองย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทุกคนต่างทอดถอนใจ หลัวซิวได้รับแผนที่นี้มาแต่กลับไม่คิดครอบครองไว้เพียงผู้เดียวทั้งยังนำออกมาในขณะที่พวกเขาก่อนหน้านี้พยายามทุกวิถีทาง เพื่อบีบบังคับให้หลัวซิวมอบเคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกรออกมา เพียงแค่คิดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้เขารู้สึกละอายใจ พลังของพวกเขานั้นแข็งแกร่งกว่าหลัวซิวมากมายนัก แต่ในเรื่องนี้พวกเขากลับรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าหลัวซิว ตอนนี้พวกเขาจึงไม่ได้มองหลัวซิวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังอีกต่อไป แต่กลับเป็นสายตาที่มีความเคารพมากขึ้น หลัวซิว แอบปรีดาอยู่ในใจของสิ่งนี้เดิมทีเป็นของพวกเขาอยู่แล้ว เขาเป็นเพียงผู้นำส่งคืนเท่านั้น เดิมทีผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อยากจะฉีกร่างของเขาเป็นชิ้นๆแต่บัดนี้กลับเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ และซาบซึ้งอย่างยิ่ง ไม่มีสิ่งใดที่น่าตื่นเต้นยินดีไปกว่าการได้ฝึกฝนวรยุทธ์ที่ปรมาจารย์ของตนเองได้ทิ้งไว้ให้ นี่คือการสืบทอดอย่างหนึ่ง แห่งนี้อยู่บนทวีปราชันนี่เองข้าตามหาสถานที่แห่งนี้มาเนิ่นนาน แต่หาไม่พบเสียที นานให้กล่าวพางมอบแผนที่ให้กับกูตงเฉิน กูตงเฉินแย้มยิ้มไม่ต้องกังวลใจไป ผู้โสอูแห่งสำนักไทอูของเราก็เป็นผู้ที่มาจากทวีปราชันเขาย่อมทราบหนทางไป อีกทั้งตัวข้าเองก็เคยเดินทางไปยังทวีปราชันมาแล้วหนหนึ่ง บอกตามตรงว่าที่นั่นนับเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งวิถียุทธได้แท้ หลัวซิว เหลือบมองไปยังผู้เฒ่าคิ้วขาว อู่ไคหมิงสามเสาหลักแห่งสำนักไทอู่ผู้เฒ่าอู่ซางหงผู้นั้นก็มีแซ่อู่เช่นกันหรือว่าพวกเขามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็เตรียมตัวเดินทางไปยังทวีปราชันเพื่อนำสิ่งเหล่านี้กลับคืนมาสงครามสามภพกำลังจะอุบัติขึ้นแล้วพลังของเรายังห่างชั้นกับคนโบราณ100,000 ปีก่อนอยู่มากมายนักหลานไห่มองขึ้นบนท้องฟ้าพลางถอนใจออกมาเบาๆ ตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถไปทวีปราชันได้ เพราะในภูเขาปีศาจสือวันแห่งนั้นปรากฏรอยแยกมิติขึ้น เขาต้องร่วมมือกันอุดรอยแยกนั้นเสียก่อนถึงจะเดินทางได้ เมื่อ100,000 ปีก่อนสำนักสุริยันศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ย่อมต้องมีวิชาตกทอดหลงเหลืออยู่เป็นแน่ พวกเราก็จะไปทวีปราชันด้วยเช่นกันนำแสงสีทองแสงหนึ่งพุ่งว่ามาจากแดนไกล พร้อมกับกลุ่มคนในชุดคลุมสีทองเหาะเหินออกมา ผู้คนจากสำนักสุริยันศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ได้จากไปพวกเขายังคงเฝ้าจับตาดูความเคลื่อนไหวที่นี่อยู่ตลอดในระยะไกล การปรากฏตัวและการหายตัวไปอย่างกระทันหันของหลัวซิว ล้วนตกอยู่ในสายตาพวกเขาอย่างชัดเจนเพียงแต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็คือหลัวซิวจะโง่ ถึงเพียงนี้ถึงยอมมอบแผนที่นั้นออกมา หลัวซิวไม่ได้โง่เขาตระหนักดีว่าตนเองยังต้องใช้เวลาอีกมากเพื่อก้าวเข้าสู่แดนนิพพาน หากเขาเป็นศัตรูกับบรรดาผู้นำสูงสุดของทวีปโพ้นทะเลเหล่านี้ ในตอนนี้ ก็ไม่มีประโยชน์อันใดกับเขาหวังเจิ้งเทียนก็ไม่อาจอยู่ปกป้องเขาในสำนักไทอู่ได้ตลอดกาล ผู้นำอย่างเหลียวหมิงเอ๋อและกูตงเฉินก็ต้องจากโลกไปในสักวัน การกระทำของเขาในครั้งนี้เป็นการเตรียมทางหนีทีไล่ให้แก่ตนเอง หลัวซิวคิดว่าตัวเขาเองไม่ได้ขาดแคลนวรยุทธ์อันใด การมอบแผนที่ออกไปก็ยังสามารถช่วยสร้างสัมพันธ์อันดีเหล่าผู้มีอำนาจเหล่านี้ได้ ทางอนาคต เขาก้าวขึ้นเป็นนักหลอมยาขั้นสูง ผู้มีอำนาจส่งพลังเหล่านี้ย่อมยิ่งต้องติดต่อเขาอยู่เสมอ ตราบใดที่มีเส้นสายดีแม้เขาจะไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในพิภพมนุษย์แต่ก็ย่อมเป็นที่ต้องการอย่างมากของทุกคน หลานไห่ มองหลัวซิวเห็นเขายิ้มแล้วกล่าวว่าแผนที่นี้ไม่ใช่ของข้าแล้ว ข้าไม่อาจตัดสินใจได้ แต่ถ้าในเขตมิติลึกลับนั้นไม่มีมรดกตกทอดของสำนักสุริยาศักดิ์สิทธิ์ข้าคิดว่าไม่จำเป็นต้องมอบให้แก่พวกไร้สัจจะพวกนี้ สำนักสุริยันศักดิ์สิทธิ์กดขี่ข่มเหงผู้คนมามากมายในโลกมนุษย์เพื่อหวังทรัพยากรจำนวนมหาศาล จนเป็นเหตุให้คนส่วนใหญ่ต้องล้มตาย ด้วยภัยที่มนุษย์สร้างขึ้น การกระทำของสำนักสุริยันศักดิ์สิทธิ์จึงไม่เป็นที่พอใจของคนอีกสามทะเล ฉินเจอเวนขอพระเจ้าจงรู้จักยับยั้งชั่งใจเสียบ้างหากยังกระทำการอันเกินขอบเขตอีกข้าเห็นว่าคงจำเป็นต้องสั่งสอนพระเจ้าได้รู้ซึ้งในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์วิถียุทธ ก่อนที่สงครามสามภพจะเกิดขึ้น กูตงชนกล่าวอย่างเย็นชา ฮึ ฉินเจอวินรู้ดีว่าการที่หลัวซิวมอบแผนที่ออกมา ได้ทำให้ความขัดแย้งระหว่างสามอาณาจักรเขตทะเลและสำนักไทอู่คลี่คลายลง หากสำนักไทอู่ร่วมมือกับผู้แข็งแกร่งจากสามอาณาจักรเขตทะเลเพื่อจัดการกับทวีปต่างๆในทะเลตะวันออกของพวกเขา แน่นอนว่าพวกเราก็มีแต่เพียงต้องยอมจำนนเท่านั้น สำนักสุริยันศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ทันได้ไปชิดแม้แต่ทะเลตะวันออก ก็กำลังจะถูกจัดการหากไม่ใช่เฉพาะสถานการณ์คับขัน ฉินเจ๋อวิน ย่อมไม่มีทางยอมรับมือโดยง่ายเป็นแน่ ไม่จำเป็นให้พวกเจ้าชี้แนะ สถานการณ์ในแผนที่นั้นพวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปเช่นกัน ฉินเจ๋อวินกล่าว นั่นย่อมแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อเข้าไปข้างในอนุญาตให้หยิบฉวยได้เพียงสมบัติที่เป็นของตัวเองเท่านั้น หากเกิดการแย่งชิงขึ้นก็อย่าหาพวกเราไม่เกรงใจหลานไห่กล่าวมาอย่างไม่เห็นจินเฉอวินอยู่ในสายตา หลังจากคนสำนักสุริยันศักดิ์สิทธิ์มาถึงพวกเขาก็หารือกันต่อถึงวิธีที่จะสมานรอยแยกมิติให้เป็นสนิท หลัวซิวยังไม่ได้ใส่ใจนักจนกระทั่งหารือสิ้นสุดลงเขารู้เพียงว่าผู้แข็งแกร่งเหล่านี้กำลังเร่งรุดไปยังทวีปราชัน เพื่อจะไปเอาคัมภีร์วรยุทธ์เหล่านั้นโดยเร็ว จึงตัดสินใจร่วมมือกันสร้างผนึกขึ้นมาเพื่อป้องกันรอยแยก หลายมิตินั้นไว้จากนั้นจึงร่วมมือกันกำจัดปีศาจระดับล่างที่ข้ามมาทั้งหมดให้สิ้นซาก หลังจากแยกย้ายกันไป กูจงเฉินนำผู้ซึ่งแข็งแกร่งทั้งหมดไปยังสำนักไทอู่เพื่อจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำแต่โรซิวไม่มีราวว่างที่จะเข้าร่วมเขาพูดคุยอยู่กับลู่หมิงหยาและหลิงโยหลานอยู่ครู่หนึ่ง ก็กลับไปยังเรือนไทตันหวัง แม้ว่างานชุมนุมวีรบุรุษจะมีเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นมากมาย แต่ท้ายที่สุดก็ปิดฉากลงด้วยความเรียบร้อย อีกทั้งทุกคนต่างบรรลุข้อตกลงร่วมกันว่าเมื่อถึงเวลาจะมารวมตัวกันที่สำนักไทอู่เพื่อทำการศึกครั้งใหญ่กับเหล่ามารปีศาจ ภายในเรือนไทตันหวัง หลัวซิว หลบอยู่ในห้องลับและหยิบประตูหลัวเทียนออกมา แม้ว่าจะเป็นจานทรงกลมแต่กลับสามารถเปิดประตูข้ามมิติได้ จึงได้รับการขนานนามว่าประตูหลัวเทียน หลังจากที่หยดเลือดเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของแล้วเพียงแค่หลัวซิวส่งจิตอย่างรู้เข้าไปในจานกลมนั้นเขาก็สามารถอ่านข้อมูลรายละเอียดมากมายที่อยู่ภายในทันที และเห็นแผนที่ชัดเจนมากอีกด้วยแผนที่นี้กว้างใหญ่มากมีการทำเครื่องหมายทวีปต่างๆในพิภพมนุษย์ อีกทั้งทวีปแต่ละทวีปจะมีจุดพักพิง ที่ปลอดภัยหลายแห่งให้หลัวซิวเลือกได้ หลัวซิว มองเห็นจุดพิกัดบนทวีปเฉินวูซึ่งมีอยู่หลายแห่งจุดที่อยู่ใกล้ตัวเขามากที่สุดคือผืนป่าบริเวณใกล้ภูเขาวีรบุรุษเพียงเดินทางไปที่นั่น เขาสามารถอาศัยข้อมูลที่บันทึกไว้ในประตูหลัวเทียนเพื่อเปิดประตูช่วมไปยังทวีปต่างๆได้ ประตูหลัวเทียน ทรงพลังถึงเพียงนี้ขนาดซูมายาวและป่าโยโย่เองก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเพื่อไม่ให้เป็นที่หมายปองของผู้อื่นหลัวซิวจึงต้องใช้งานมันอย่างระมัดระวังที่สุด และเขาเองก็จะไม่บอกให้ใครรู้ว่าเขามีของสิ่งนี้ ในยามค่ำคืนสำนักไทอู่คึกคักเป็นพิเศษทุกคนต่างดื่มกินกันและหัวเราะกันอย่างสนุกสนานในงานเลี้ยงอาหารค่ำ สำหรับเหล่าผู้แข็งแกร่งนั้นย่อมว่าอารมณ์ดีเป็นอย่างยิ่งแม้จะไม่ได้เคล็ดวิชาไทเก๊กพิชิตมังกรแต่กลับได้แผนที่ซึ่งเก็บมรดกตกทอดจากยุคโบราณ100,000 ปีก่อน ไม่มีผู้ใดเห็นร่างของหลัวซิวในงานเลี้ยงเลย เขาเพียงแค่บอกกับสหายว่ารู้สึกเหนื่อยล้าจึงขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนแล้ว หลังจากที่หลัวซิวกลับมายังเรือนไท่ตันหวัง และหยดโลหิตลงบนประตูหลัวเทียนเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ เขาก็ปลอมตัวแปลงโฉมออกจากสำนักไทอู่ไปอย่างเงียบเชียบ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้วิชาแปลงร่าง72ชนิด แต่เขาสามารถในการซ่อนเร้นกายของเขานั้นนับว่ายอดเยี่ยมยิ่งมาก หลัวซิว ไม่อาจระงับความใคร่รู้ได้ จึงต้องออกไปทดลองอานุภาพของประตูหลัวเทียน แค่เพียงนึก ว่าประตูสามารถพาเขาเดินทางข้ามทวีปต่างๆ ทั่วพื้นพิภพมนุษย์ได้ก็ตาม เขารู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมาก หน้าป่าทึบห่างไกลนอกเมือง ที่นี่มืดสลัวอย่างยิ่ง หลัวซิวนั่งลงใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วจึงหยิบอาวุธเวทประตูหลัวเทียนออกมา จากที่นี่ไปถึงชายทะเลไกลเพียงใด ข้าอยากไปเห็นทะเล หลัวซิวเอ่ยถาม เขาเพิ่งตระหนักว่าเติบใหญ่จนถึงป่านนี้ เขาเองยังไม่เคยได้เห็นทะเลเลย ถ้าอย่างนั้นเจ้าอาจไปถึงเกาะเหรียญฮาวาก็ได้ รอสักครู่ให้ข้าช่วยหาสถานีให้เจ้าก่อน หลงซิวอี้กล่าว นางเองก็อยากเห็นอานุภาพของประตูหลัวเทียนเช่นกัน หลัวซิวถามด้วยความประหลาดใจ เจ้ามังกรจิ๋ว เจ้าจะหาอย่างไร หรือว่าเจ้าจะไปที่นั่นจริงๆ ย่อมไม่ใช่ นี่เป็นความสามารถอันสูงส่งอย่างหนึ่งของวิถีเทพ นามว่าจิตท่องก้าวนภา สามารถทำให้จิตหยั่งรู้ออกมาจากร่างของตนเอง ไปได้ไกลแสนไกลอีกทั้งยังเคลื่อนไหว ด้วยความเร็วแสง แม้แต่ข้าเองจะใช้ยังยากลำบากอย่างยิ่ง เพราะต้องสูญเสียจิตหยั่งรู้อย่างมาก หลงสวีอี้กล่าว เช่นนั้นเราข้าจะสามารถใช้ได้เมื่อไหร่กัน หลัวซิวรู้สึกปรารถนาอย่างยิ่ง จิตวิญญาณของเจ้าต้องบรรลุถึงช่วงเติบโตขั้นที่10เป็นอย่างต่ำ ส่วนเจ้าตัวนี้เพิ่งอยู่เพียงขั้นแรกกำมัง ยังอีกยาวไกลนะ หลงสวีอี้กล่าว การเติบโตของจิตวิญญาณเชื่องช้ายิ่งนักทำให้หลัวซิวรู้สึกกัดกลุ่มอยู่บ้าง เขาต้องรอจนกว่า จะสามารถหลอมยาเสริมพลังจิตวิญญาณจำนวนมากได้เสียก่อน จึงจะเริ่มบำเพ็ญจิตวิญญาณได้ หาเจอแล้ว ที่นั่นคือยอดเขา มีป่าไม้ปกคลุม น่าจะปลอดภัยดี เจ้าต้องข้ามบนจานกลมนั่นเถิด ข้าจะบอกระยะทางความสูง และระยะอื่นให้ หลงสวีกล่าวอย่างยินดี แม้ว่าตอนนี้หลัวซิวจะยังไม่สามารถใช้เจ็บท่องก้าวนภาได้ แต่หลงสวีอี้ทำได้ และตอนนี้ก็สามารถทำให้เขาใช้ประตูหลัวเทียนได้อย่างสะดวกสบายยิ่งนัก ฮ่าฮ่า ข้าได้ทำทานแล้ว หลัวซิวหมุนวงแหวนบนจานกลม กำหนดทิศทางของประตูหลัวเทียน ตอนนี้ มือสองข้างเขาสั่นเทาเล็กน้อย เขาตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ได้แล้ว หลัวซิว ร้องด้วยความตื่นเต้น จากนั้นก็ถ่ายพลังเข้าไป จานกลมนั้น ก็สูบปราณแท้ของเขาอย่างบ้าคลั่ง และเบื้องหน้าเขาก็ปรากฏประตูบานหนึ่ง ซึ่งอาบด้วยแสงสีขาวนวลขึ้นมาช้าๆ นี่คือประตูหลัวเทียนเหรอ หลัวซิวเห็นบานประตูที่มีขอบสีขาวเรืองรองปรากฏขึ้นตรงหน้า ในเวลานี้ จานกลมนั้นก็หยุดดูดกลืนปราณแท้ของเขาแล้ว เมื่อเห็นประตูหลัวเทียนก่อตัวขึ้นหลัวซิวก็ก้าวเข้าไปยังประตูอย่างตื่นเต้น เขามาปรากฏตัวอยู่ในป่าแห่งหนึ่งราวกับกลับเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง แห่งนี้สว่างไสวมากเพราะใบไม้ไม่หนาทึบนักและยังอยู่บนยอดเขา ทำให้หมู่ดาวพร่างพรายเต็มท้องฟ้า ยามราตรีต่างส่องแสงเจิดจ้า ประตูหลัวเทียนหายไปแล้วเช่นนั้น หากข้าต้องการกลับไป มีท่าว่าเราต้องเปิดอีกครั้งหรือ หลัวซิวออกมาแล้วเขาก็ไม่เห็นประตูบานนั้นอีกอู่ซางหงไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเขา สิ้นเปลืองไปมากทีเดียวแหละดูแล้วท่าทางของเจ้าจะห่างไกลจากการข้ามทวีปมากนัก หากเป็นระยะทางใกล้ๆ คงไม่มีปัญหา แต่หากระยะไกลมากคงไม่ได้ สุมเหยากล่าวขึ้นมา หลังจากได้ทดสอบความอัศจรรย์ของประตูหลัวเทียนแล้วหลัวซิวก็โจนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทันทีมองผืนน้ำทะเลที่กว้างไกลเบื้องหน้าที่ขณะนี้อาบแสงดาวระยิบระยับเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งโบกสะบัดปีกบินไปอยู่กลางอากาศเขาถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็โจนลงสู่ฟ้าดำดิ่งสู่ท้องทะเลทันที เมื่อมองดูทะเลที่ไร้ขอบเขตหลัวซิวรู้ว่าตัวเองช่างเล็กน้อยเหลือเกิน เขารู้ว่าในทะเลอันกว้างใหญ่นี้มีผู้แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนและเขาเป็นเพียงมดปลวกตัวหนึ่งเท่านั้น เขานอนหงายอยู่ในน้ำทะเลแงนมองหมู่ดาวนับไม่ถ้วนบนท้องฟ้าพลางพึมพำว่า ไม่รู้ว่าจะสามารถโบยบินไปถึงท้องฟ้าดวงดาวอันไกลโพ้นนั้นได้หรือไม่ บนดวงดาวเหล่านั้น มีผู้คนอาศัยอยู่บ้างหรือเปล่าเนาะอย่าคิดมากเลย จะสนุกให้เต็มที่เถอะซูมเหยากล่าวด้วยรอยยิ้ม หลัวสิวเบ้ปาก เฮ้ยถ้าอยู่คนเดียวก็น่าเบื่อจะตายไป พวกเจ้าก็ออกมาสิมาอาบน้ำด้วยกันฝันไปเถอะ ซูมเหยาแค่นเสียงแต่ถึงกระนั้นนางและปะโยก็คงออกมาเพียงแต่พวกนางอยู่บนชายหาด หลงสวีอี้ก็ติดตามมาด้วยรอยเท้าเล็กๆย่ำลงบนผืนทรายอันอ่อนนุ่ม พอเห็นพวกนางออกมาหลัวซิวก็ยืนกลุ้มกิ่มเดินเข้าไปยังริมฝั่ง ตอนนี้เขาสวมเพียงกางเกงตัวเดียวขณะที่ซูเหมเหยาและปะโยโย่อยู่ในชุดกระโปรงสีเทายาวคลุมเข่า เผยเห็นเรียวขาขาวผ่องดุจหิมะ พวกนางจูงมือกันสองเท้าเปลือยเปล่าเหยียบย่ำบนลงหาดทราย สัมผัสเกลียวคลื่นที่ค่อยๆซัดสาดเข้ามาเดินเล่นอยู่ริมหาดทราย สิ่งที่ทำหลัวซิวมองอย่างเหม่อลอยก็คือ ไปโยโย่ในยามนี้งดงามกว่าทุกครั้งที่เขาเคยเห็นมา แม้นางยังคงมีใบหน้าที่เย็นชาแต่แววตาคู่งามยังเปี่ยมไปด้วยสีสันมีชีวิตชีวาประดุจบุปผาที่ถูกผนึกในน้ำแข็งมาเนิ่นนาน พลันได้ละลายลงทั้งเย็นชาสูงสักเบ่งบาน ท่ามกลางไอเย็นน่าประหลาดพร้อมกับรัศมีอันเจิดจ้าถือกำเนิดใหม่ในแสงตะวันที่อบอุ่นนี่มาดูทางนี้มาเร็วหลัวซิว ร้องตะโกนขึ้นโดยฉับพลัน ซูเมอเหยาและไปโยโย่หันไปมองทันทีก็เห็นหลัวซิวโบกมือ น้ำก้อนใหญ่ก็สาดเข้าใส่ร่างอรชรของพวกนางจนเปียกปอน หลงเสวีผู้ซุกซนพอเห็นดังนั้น ก็รีบวิ่งลงไปในน้ำใช้พลังของนางสาดน้ำใส่ซูเหมยเหยาและไปโยโย่ เล่นสนุกสนานพลางส่งเสียงหัวเราะอย่างร่าเริงซุกซน เจ้าเด็กแสบอยู่เดี๋ยวนี้นะซูเหมยเหยาเอ่ยเสียงหวานปนดุไม่ยอมอ่อนข้อให้เช่นกัน นางไม่สนใจเสื้อผ้าที่เปียกโชกเดินลุยน้ำเข้าไปโจมตีใส่โรซิลและหลงเสวีอี้ ศิษย์พี่ ท่านรีบมาช่วยข้าเร็วเข้าซูเหมยเหยาร้องเรียกเสียงหวาน ไปโยโย่ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าอยู่ข้างๆซูเหมยเหยา นาง ทำเช่นเดียวกับซูเหมยเหยาใช้สองมือวักน้ำทะเลสาดน้ำใส่โรซิลและหลงเสวีอี้ณชายทะเลอันเงียบสงบแห่งนี้ หลัวซิวและสามสาวต่างก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนาน นี่เป็นครั้งแรกที่หลัวซิวได้เห็นใบหน้าที่เปี่ยมสุขของไปโยโย่และได้ยินเสียงหัวเราะอันนุ่มนวลอ่อนหวานของนาง มันทำให้เขามีความสุขขึ้นมาจริงๆพวกเขาทั้งสี่คนเล่นน้ำอยู่นานจนกระทั่งเนื้อตัวชุ่มโชกด้วยน้ำ หลงซิวอี้ดูเหมือนว่าจะไม่ชอบความรู้สึกนี้ฉับพลัน ก็มีแสงสีขาวสว่างวาบออกมาจากร่างของนาง ครู่ต่อมานางก็เปลี่ยนไปสวมชุดสีขาวชุดใหม่แล้ว ไปโยโย่และซูเหมยเหยายังอยู่ในน้ำกดเรซิวร่างกายเปียกปอนเสื้อผ้าแนบเนื้อเผยเห็นทรวดทรงองค์เอวอันงดงามอรชรอ่อนแอนอย่างชัดเจน ทำเอาเลือดในกายของเรซิวพลุ่งพล่านโดยเฉพาะเมื่อเห็นผิวขาวผุดพองราวกับหิมะที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าภายใต้เสื้อผ้าที่บอบบางแนบไปกับร่าง ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะมองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ้าเด็กแสบเจ้าจงใจทำนี่ซูเหมยเหยาแค่เสียงออกมาเบาๆแม้ไปโยโย่จะเปียกโชกไปทั้งร่าง แต่นางกลับแย้มยิ้มให้กับโรซิลพลางกล่าวว่าขอบคุณนะโรซิล ที่ทำให้ข้ามีความสุขเช่นนี้ แล้วพี่โยโย่จะขอบคุณข้าอย่างไรดี โรซิลยิ้มกริ่มถามซูเหมยเหยารู้ดีว่าไปโยโย่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปมากเพราะโรซิล ซึ่งเป็นเรื่องที่นางไม่เคยคาดคิดมาก่อนแน่นอนว่านางคิดว่าเป็นเรื่องดีและนางรู้สึกขอบคุณโรซิลด้วยเช่นกัน